ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แก้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของ มาตรา 8 นะคะ มาตรา 8 ของพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ มาตรา 8 นี้จะกล่าวถึงในเรื่องของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะคะ ที่ได้รับการยกเว้น ไม่ให้จัดเก็บภาษีนะคะ มาตรา 8 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวไหนนะคะที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะ มาตรา 8เรามาดูวงเล็บ 1 นะคะ ที่ดินของรัฐเนี่ย ค่ะ ที่ดินของรัฐ นะคะ ที่ได้รับการยกเว้น แต่นะคะเมื่อนำไปหาผลประโยชน์ นะคะ จะไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ ข้อนี้เช่นนะคะ เช่นที่ราชพัสดุนะคะ ที่ราชพัสดุ เป็นที่ของรัฐนะคะ แต่รัฐนำไป ให้ประชาชนเช่า อย่างเงี้ยเราต้องเก็บภาษี เพราะว่า เป็นที่ของรัฐแต่รัฐ หาประโยชน์นะคะ ไม่ใช่สาธารณะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บภาษีนะ ไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ที่ของรัฐเนี่ยใช้เพื่อการสาธารณประโยชน์เนี่ย ก็ไม่ต้องเก็บนะคะ วงเล็บ2นะคะ ที่ขององค์การสหประชาชาติ อันเนี้ยก็ไม่ต้องไปเก็บนะคะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ วงเล็บ3ทรัพย์สินของสถานทูตเนาะ วงเล็บ4ทรัพย์สินสภากาชาดไทย วงเล็บ5อันนี้ก็เช่นเดียวกับที่ของรัฐนะคะ ที่ธรณีสงฆ์ที่ ศาสนสถานทุกที่ค่ะได้รับการยกเว้น แต่ ที่ดังกล่าวต้องไม่แสวงหา ผลประโยชน์นะคะ อย่างบ้านเราเนี่ยมีเยอะเลยนะคะ มีเคส ที่ของวัดนะคะ จะมี2กรณีคือ บางแห่งเนี่ยเป็นที่ของวัดแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาไปปลูกสร้างบ้านในที่ของวัด ซึ่งวัดก็ให้ปลูกสร้างบ้านโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ ไม่ ได้คิดค่าเช่า ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็ให้ชาวบ้านอยู่ไป นะคะ อันเนี้ย ถือว่า วัดไม่ได้หาประโยชน์ เพราะฉะนั้นวัดก็ไม่ต้องเสียภาษีที่ดินแปลงนี้ นะคะ แต่คนที่จะได้เสียภาษีก็คือ ชาวบ้านที่ปลูกสร้างบ้านในที่ดินของวัดเนี้ยนะคะ เขาก็จะได้เสีย เนาะ วงเล็บ6นะคะ วงเล็บ6ทรัพย์สินที่เป็นสุสานสาธารณะฌาปนสถานอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องไปเก็บ วงเล็บ7ทรัพย์สินที่เป็นของมูลนิธินะคะ องค์การการกุศลนะคะ ตามประกาศของกระทรวง การคลังด้วยนะคะ ต้องไปดูว่ามูลนิธิหรือองค์กรการกุศลนั้นนะคะ อยู่ ตามประกาศ กฎกระทรวงนะคะของกระทรวงการคลังไหมนะคะถ้าไม่อยู่เราก็ต้องเก็บนะคะต้องเป็นมูลนิธิหรือสถานสาธารณกุศลที่อยู่ตามประกาศนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประกาศกำหนดไว้นะคะ แล้วต้องเฉพาะที่เป็นสาธารณประโยชน์จริงๆเท่านั้นนะคะถ้าสมมติว่าเป็นที่ของมูลนิธิก็จริงแต่ว่าที่ตรงนั้นเนี่ยไปแสวงหา ผลกำไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เป็นสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริงไปแสวงหากำไรเราก็ต้องเก็บนะคะต้องดูดีๆนะคะวงเล็บ8นะคะวงเล็บ8ทรัพย์สินเอกชน นะคะเฉพาะส่วนที่ยินยอมให้ทางราชการจัด นะคะ ให้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์นะคะตามหลักเกณฑ์นะคะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำหนด วงเล็บ8เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะคะวงเล็บ8วงเล็บ นะคะเรามาดูวงเล็บ8นะคะประกาศกระทรวงการคลังหลักเกณฑ์การพิจารณาทรัพย์สินของเอกชนเฉพาะส่วนที่ได้ยินยอมให้ทางราชการนะคะจัดให้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์นะคะ คุณจะได้ยกเว้นภาษีก็ต่อเมื่อนะคะเข้าหลักเกณฑ์3ข้อนะคะเข้าหลักเกณฑ์3ข้อนะคะคือ1นะคะข้อ1นะ ต้อง เป็นนะคะ ทรัพย์สินที่ประชาชนนะคะในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะได้คือทุกคนที่อยู่ในเขตท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือจำกัดสิทธิ์ว่าต้องเฉพาะคนนั้นนะเฉพาะคนนี้นะอันนั้นก็ไม่ใช่สาธารณประโยชน์นะคะ เกณฑ์ข้อที่2ก็คือนะคะต้องทำ MOU หรือทำข้อตกลงกับอปท.นะคะว่าได้ยกทรัพย์สินตรงนี้นะให้อปท.ใช้ประโยชน์ในด้านไหนด้านไหนและการทำ MOU หรือทำข้อตกลงนั้น ต้องเป็นไปเพื่อนะคะสาธารณประโยชน์ตลอดทั้งปีภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์ข้อนี้คือ จะให้ใช้ประโยชน์แค่6เดือน3เดือนหรือไม่ถึงปีเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้น คุณจะได้เกณฑ์ลดหย่อนภาษีก็ต่อเมื่อนะคะ MOU นั้นมีการใช้ประโยชน์หรือมอบให้อปท.ใช้ประโยชน์ตลอดทั้งปีภาษีนะคะก็คือ1มกราคมถึง31ธันวานะคะตามหลักเกณฑ์นี้ หลักเกณฑ์ข้อที่3คือ เมื่อคุณยินยอมให้ใช้แล้วเมื่อทำ MOU แล้วข้อที่3ก็ต้อง ปิดประกาศนะคะอปท.ต้องปิดประกาศให้สถานที่นั้นเป็นที่สาธารณะนะคะ อย่างนี้นะคะก็คือต้องเข้าหลักเกณฑ์3ข้อนี้ ที่สาธารณะที่เอกชนยกให้อปทใช้ประโยชน์เนี่ยก็จะไม่ต้องเสียภาษีนะคะ มาตรา8นะคะมาตรา8วงเล็บ8นะคะ มาตรา8วงเล็บ9นะคะทรัพย์ส่วนกลางที่มีไว้เพื่อใช้หรือเพื่อประโยชน์ร่วมกันสำหรับเจ้าของร่วมตามกฎหมายว่าด้วยอาคารชุดอันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครถืออาคารชุดเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วว่าทรัพย์ส่วนกลางอย่างเงี้ยค่ะไอ้ตรงที่บอกว่าทรัพย์ส่วนกลางมีอะไรบ้างเงี้ยค่ะตรงนั้นเนี่ยก็คือจะได้รับ ลดหย่อนภาษีหมดเลย นะคะเช่นอะไรบ้างเอ่ยถนนลานจอดรถอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ใช้ร่วมกันนะคะที่ใช้ร่วมกันสระว่ายน้ำบ้างอะไรบ้างอะค่ะที่ใช้ นะคะ มัน มาตรา8วงเล็บ10นะคะที่ดินอันเป็นสาธารณูปโภคตามกฎหมายว่าด้วยการจัดสรรที่ดินนะคะ การจัดสรรที่ดินเนี่ย มันก็จะกำหนดไว้ว่าอันนี้ที่เป็นถนนอย่างเงี้ยค่ะถนนของโครงการ นะคะที่สวนสาธารณะของโครงการอย่างเงี้ย หรือว่า บ่อบำบัดน้ำเสียอะไรประมาณนี้นะคะ วงเล็บ11นะคะ ที่ดินอันเป็นพื้นที่สาธารณูปโภคนะคะ ตามกฎหมายว่าด้วยนิคมอุตสาหกรรมอันนี้เนี่ยถ้าใคร มีนิคมอุตสาหกรรมมีเขตนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ก็ลองดูนะคะว่า พื้นที่สาธารณูปโภคเนี่ยเขากำหนดไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ วงเล็บ12ทรัพย์สินอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงไอ้วงเล็บ12เนี่ยค่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะวงเล็บ12วงเล็บ12นะคะมาตรา8วงเล็บ12นะคะ กฎกระทรวงกำหนดทรัพย์สินที่ได้รับการยกเว้นจาก การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ วงเล็บ1นะคะทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์นะคะ ได้รับการยกเว้นแต่ทั้งนี้ต้องไม่ใช่เป็นการหาประโยชน์นะคะเป็นการหาประโยชน์ นะ วงเล็บ2นะคะทรัพย์สินของรัฐวิสาหกิจที่ยังไม่ได้ใช้ในกิจการของรัฐวิสาหกิจและยังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ยังไม่ได้ทำการก่อสร้างนะคะยังไม่ได้ทำการก่อสร้าง ทรัพย์สินตรงนี้เนี่ย ก็คือยังไม่ได้หาประโยชน์นะคะยังไม่ได้หาประโยชน์เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่ได้หาประโยชน์นะคะเราก็ ไม่ต้องเก็บนะคะเพราะว่าได้รับการยกเว้นนะคะตามกฎกระทรวงตัวนี้นะคะที่ของรัฐวิสาหกิจที่ยังไม่ได้หาประโยชน์นะคะ ส่วนคำว่ารัฐวิสาหกิจคืออะไรคะรัฐวิสาหกิจคือองค์กรที่จะตั้งขึ้นตามกฎหมายเนาะหรือบริษัทนะคะอันนี้สำคัญคือบริษัทหรือบริษัทจำกัดมหาชนที่กระทรวงการคลังมีทุนร่วมอยู่เกินกว่า50%นะคะบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัด ที่กระทรวงการคลังมีทุนร่วมอยู่ด้วยเกินกว่า50%อันนี้เราก็ต้องไปดูนะคะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าบริษัทไหนบ้างนะคะที่กระทรวงการคลังถือหุ้นนะคะเช่นอะไรบ้างกสท.โทรคมนาคมอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะต้องไปดู นะคะ วงเล็บ3ทรัพย์สินที่เป็นที่ดินว่างเปล่าในสนามบิน รอบบริเวณทางวิ่งทางขับ นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือ ตรงบริเวณที่ใช้เป็น เหมือนกับท่าอากาศยานนะคะก็คือไว้จอดไว้วิ่งอย่างเงี้ยท่าอากาศยาน ก็ถือที่ให้เครื่องบินเนี่ย ไว้ขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะเนาะ กันไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะสำนักงานการบินพลเรือนอย่างเงี้ย แต่ว่าในอาคารสนามบินในอาคารท่าอากาศยานเนี่ย ไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ เพราะไม่ได้เข้าข่ายนะเพราะฉะนั้น อาคาร ภายในสนามบินนะคะต้องเก็บภาษีนะคะเพราะว่ามีร้านค้ามีอะไรเยอะแยะเลยที่ มีการเช่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ไม่ได้รับการยกเว้นได้รับการยกเว้นเฉพาะที่ดินว่างเปล่าในบริเวณสนามบิน นะคะ ลานวิ่งทางขับลานจอดอากาศยานนะคะตามมาตรฐานความปลอดภัยนะคะอันนี้ก็ต้องไปขอดูผังขอดูแบบแปลนของท่าอากาศยานถ้าใครมีนะคะ วงเล็บ4ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้เป็นทางรถไฟก็เช่นเดียวกับ ของการบินนะคะคือทางรถไฟก็หมายถึงว่าไอ้ทางที่มันเป็นทางวิ่งของรถไฟเนี่ย ก็คือยกเว้นทั้งหมดนะคะยกเว้นทั้งหมดไอ้สองข้างทางไอ้ทางเนี่ยค่ะ ที่หรือว่าอาคารหรือสิ่ง ใดก็ตามนะคะที่ใช้ในกิจการของการไฟฟ้าโดยตรงนะคะโดยตรงนะคะเขาก็อธิบายไว้อยู่แล้วนะคะทางรถไฟก็คือถนนหรือทางนะคะ สะพานอุโมงค์อะไรก็ตามก็คือเป็นทางสำหรับที่รถไฟเดินผ่านนะคะทางรถไฟนะคะทางออกทางเข้าอุโมงค์แนวเขตรั้วรางระบายน้ำอะไรที่ประกอบกันเข้า เป็นทางรถไฟนะคะ เป็นที่ที่การรถไฟเนี่ยใช้โดยตรง นะคะโดยตรง อันนี้ไม่เกี่ยวกับ อะไรนะคะ สถานีรถไฟ ชานชาลา นะคะชานชาลา ที่ปล่อยให้มีที่มีการให้เช่าพื้นที่ในการขายของอันนั้น ไม่อยู่ในข่ายนะคะ มันจะได้รับยกเว้นแค่เฉพาะชานชาลานะคะ ดูดีๆ จะได้รับการยกเว้นเฉพาะชานชาลา เฉพาะพื้นที่ที่บริเวณผู้โดยสารรอขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่บริเวณที่มีการขายของจำหน่ายสินค้าอะไรไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ ดูดีๆนะ วงเล็บ 5 นะคะ ทรัพย์สินส่วนรวมสาธารณูปโภค ของการเคหะนะคะ วงเล็บ 6 พิพิธภัณฑ์เอกชนนะคะ พิพิธภัณฑ์เอกชน วงเล็บ 7 นะคะ บ่อบำบัดน้ำเสีย บ่อสำหรับบำบัดน้ำเสียนะคะ ที่ต่อเนื่องจากอาคาร อันนี้ก็ไม่ต้องไปวัดเขานะ เขาได้รับการยกเว้นนะคะ วงเล็บ 8 นะคะ สิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ่อน้ำที่ใช้ประโยชน์เพื่อสาธารณะนะคะ บ่อน้ำสาธารณะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปวัดเขานะ วงเล็บ 9 ถนนลานรั้วสิ่งปลูกสร้างที่เป็นถนน ลาน แล้วก็รั้วนะคะ ไอ้คำว่าลานเนี่ย ในเมื่อเขาบอกว่าลานเนี่ย แสดงว่าเป็นลานดิน เขาไม่ได้บอกว่าลานคอนกรีต เพราะลานคอนกรีตเนี่ยมันมีนะคะ มันมีราคาประเมินอยู่นะ ลานคอนกรีต เพราะฉะนั้นลานดินเราไม่เอานะ สิ่งปลูกสร้างนะคะ ที่เป็นถนน เป็นลาน เป็นรั้ว รั้วเราก็ไม่เอานะ นะคะ ยกเว้นนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ลานเนี่ยจะยังไงนะคะ เพราะว่ามันมี ถ้าเป็นลานคอนกรีต ลานตากข้าว ลานจอดรถอย่างเงี้ย นะคะ คิดว่าไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ แต่ถ้าใครสงสัยประเด็นนี้คือวงเล็บ 9 เนี่ย ก็ ลองโทรไปถามกรมแล้วก็แจ้งมาหน่อยนะ คือในส่วนตัวเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นลานอย่างเงี้ยเนี่ย ก็คือ อย่างลานบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ลาน หมายถึงลานที่ ลานโล่งๆ เป็นลานสาธารณประโยชน์ ลานโล่งๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือไม่คิด อย่างเงี้ย อันเนี้ยวงเล็บ 9 เนี่ย เดี๋ยว ต้องศึกษาให้ดีๆอีกทีนึงก็คือ สิ่งปลูกสร้างที่เป็นถนนลานและรั้วเนี่ย รู้สึกว่ามันกว้างมากนะคะ มันกว้าง ก็คงต้องมีการออกมาบอกว่า ไอ้ถนนเนี่ยยังไง ลานนี่ยังไง รั้วนี่ยังไง นะคะ เอาแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นลานที่เขาตากข้าวหรือเป็นลานจอดรถล่ะ ใช่ไหมคะ ลานคอนกรีต ลานจอดรถที่เขาไว้จอดรถอย่างเงี้ย ใช่ไหม ยกเว้นไหมล่ะ ใช่ไหมคะ อันนี้ คือถ้าใครใจร้อนก็โทรไปถามนะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วในเมื่อลานใช้ประโยชน์อื่น ก็น่าจะเก็บเนาะก็น่าจะเก็บภาษี วงเล็บ10ที่ดินที่มีกฎหมายกำหนดห้ามมิให้ทำประโยชน์ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ วงเล็บ10ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน วงเล็บ10เนี่ยมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับ นะคะที่อุทยานกับที่ป่าสงวน ซึ่งในข้อกฎหมายเนี่ย ที่ป่าสงวนกับที่อุทยานเนี่ยกฎหมายห้ามอยู่แล้วว่ามิให้มีการทำประโยชน์นะคะแต่มีคนไปทำประโยชน์ เมื่อมีคนไปทำประโยชน์แล้วเนี่ย มันก็เข้าไปในพระราชบัญญัติตัวนี้ ในข้อที่ผู้ครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ แม้ว่าจะเป็นที่ที่ห้ามไม่ให้มีการทำประโยชน์ แต่เมื่อมีการทำประโยชน์ในที่ดินนั้นล่ะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าที่ตรงนั้นก็เป็นที่ของรัฐ ที่ป่าสงวนที่ป่าไม้เป็นที่ของรัฐ แต่เมื่อมีการทำประโยชน์เนี่ย เป็นมีผู้ครอบครองมีผู้ทำประโยชน์เนี่ย เราต้องไปเก็บภาษีเขาไหม อันนี้เป็นประเด็นนะคะ เป็นประเด็นก็คือ ถ้า ใครติดตามอยู่หรือว่าใครที่ ใกล้ชิด นะคะ กับกรมนะคะ กับ ผู้ที่สามารถให้คำตอบ ตัวนี้ได้นะคะ ขอ บอกทีนะคะ หรือแอดไลน์มาบอกกันอย่างเงี้ยก็ได้ จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้เข้าใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไอเนี้ยมันมาติดข้อนี้ค่ะ กฎหมายกำหนดห้ามไม่ให้ทำประโยชน์ที่ดินที่มีกฎหมายกำหนดห้ามไม่ให้ทำประโยชน์เนี่ยเราไปเก็บไม่ได้ แต่ในเมื่อมีคนไปทำประโยชน์ครอบครอง ไปทำประโยชน์ให้เราทำยังไงคะ ยังจะให้เราเก็บอยู่ไหม นะคะ นะคะ ที่อุทยานกับที่ป่าสงวนนะ อันนี้ฝากนะคะ ฝากด้วย เพราะว่าแก้วเองก็ คือ อยากจะเก็บ แต่พอมาติดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ มาติดตัวนี้ปุ๊บไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ ทีนี้ไม่เก็บก็ไม่ได้ เพราะว่า ถ้าตามพรบแล้วเนี่ยต้องเก็บ นะคะ ถ้าตามพรบเราต้องเก็บ นะคะ ถ้าใครรู้นะคะกับวงเล็บ10วงเล็บ9ก็จะ อยู่ที่คำว่าลาน ว่า จะตีความว่ายังไง วงเล็บ10ก็จะอยู่ที่ว่า ไอ้ที่ดินที่กฎหมายห้ามไม่ให้ทำประโยชน์เนี่ยอย่างเช่นที่อุทยานกับที่ป่าสงวนเนี่ยสรุป คุณจะเอายังไง เนาะจะเอายังไงกันนะวงเล็บ11นะคะวงเล็บ11ทรัพย์สินที่เป็นที่ทำการของสำนักงานเศรษฐกิจและการค้าต่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นในประเทศไทย นะคะ โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาก็ ถ้ายังไงใครได้คำตอบก็คอมเมนต์ไว้นะคะจะได้เข้ามาอ่านกันวันนี้สวัสดีค่ะ